โอเคสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม PopPa B3D กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มห้องร้องเพลงกูจะจีบสาวดีป่าวะไอ้เหี้ยอันก็ถ้าถ้ามีโอกาสจีบก็จะจีบแล้วกันนะครับผมก็เพราะว่า อี พี นี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อ ร้องเพลงเพี้ยนนะครับผมเราจะร้องเพี้ยนให้ทุกคนเลยนะครับผมที่ผมสุ่มห้องเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะขอเขานะครับผมจะบอกว่าผมจะมาร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเกริ่นไว้ก่อนนะครับก็คือผมจะบอกเขาว่า จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับแล้วก็จะทำแบบว่าร้องเพี้ยนๆไปเลยเออแล้วก็ดีดมั่วๆอะไรแบบเนี้ย <laughs> จะดีดมั่วๆไปเลยครับผมแล้วก็แล้วก็แบบ เอ่อพอเราร้องเพี้ยนไม่ได้สักพักนึงเนี่ยให้เขาแบบตลกก่อนให้เขาแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งร้องเพลงกากชิบหายเลยว่ะอะไรประมาณเนี้ยเออก็แบบให้เขาแบบมองเราว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาป่วนปะวะอะไรประมาณเนี้ยอืมแล้วเราก็แบบเราขออนุญาตกินน้ำอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมานะครับผมผมยังไม่ได้เอาน้ำมาเลยเดี๋ยวผม แบบว่าจะขออนุญาตเขาแบบว่าคือผมร้องเพี้ยนเสร็จแล้วพอไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ช่างนะครับผมผมเราจะขออนุญาตเขานะครับกินน้ำครับผมบอกว่าโอ้น่าจะเจ็บคออะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็กินน้ำแล้วพอเรากินน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะมาร้อง ร้องเพราะเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูปฏิกิริยาของแต่ละคนนะครับผมจากคนที่ร้องเพี้ยนเนี่ยแล้วพอกินน้ำเสร็จแล้วแบบว่าร้องเพราะอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเขาจะอึ้งหรือเปล่านะครับผมก็จะหล่อขนาดไหนก็เตรียมรับชมได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมก่อนก่อนเข้าไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มห้องกันเลยดีกว่านะครับผมอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับผมคลิปนี้ผมขอห้าร้อยไลค์นะครับผมเฮียรอบที่แล้วขอสามร้อยไลค์แม่งเกินว่ะเกินเยอะด้วยเฮียเกินไปกี่ไลค์ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วแต่น่าจะหลายหลายร้อยอยู่อ่ะคือเกือบพันแล้วมั้ง ก็คลิปนี้ผมขอห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมถ้าถึงก็เดี๋ยวจะทำ อี พี ต่อไปให้เลยนะครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็มันมีเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามานะครับแต่เรื่องเรียนแล้วก็ไหนจะเกณฑ์ทหารไหนจะอะไรครับก็แม่งโคตรยุ่งเลยก็เอาเป็นว่าเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไป
ไม่ยังโง่เหมือนไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับได้ยินเสียงผมไหมอะฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือรีบรีบเล่นกันไหมครับหรือว่า
ไม่รีบครับ
ไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบครับ
คือผมแบบว่าวันเนี้ยผมมาถ่าย TikTok ครับผมจะถ่ายแบบร้องเพลงให้ฟังอะไรแบบเนี้ยถ่ายได้ไหมครับ
ได้ได้ครับพร้อมพร้อมฟังครับ
พร้อมฟังเหรอครับแล้วคนคนนี้เขานี่แฟนคุณเหรอครับหรือว่าเขาเป็นผู้ชายครับ
ครับ เป็นผู้ชายครับ
อ๋อเป็นผู้ชายเหรอครับมีผู้หญิงไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยเหรอ
ไม่ไม่มีเลยครับ
โอ้โหไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยแย่จังวะ
เจมแต่เสียงสองเขาดิเพื่อนเขาเสียงสองไงเขาหลงดิ
อะไรนะ
ที่ที่ ที่ที่นี่แย่ครับที่นี่แย่ไม่มีผู้สาวครับ
ไม่มีผู้สาวเหรอครับ
ครับ
โอ้โห โอเคคือตอนแรกเนี่ยว่าจะสุ่มห้องหาสาวแหละแต่เห็นพวกเองแบบคุยตลกดีอะโอเคละกันถ้างั้นเดี๋ยวลองให้ฟัง
คุยตลกไม่ไม่ได้คุยตลกเลยคุยเรื่องจริงจังตรงนั้นทั้งนั้นเลยเนี่ยพูดมาจริงจังทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วขนมเค้กนี่เปิดไมค์ไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยฮัลโหล
จริง ฮะ
เขาได้พูดบ้างไหมเนี่ยขนมเค้กเนี่ย
เขาแบบพูดกันผ่านธรจิตอะไรประมาณเนี้ยแบบสื่อสารกันแบบผ่านใจ
โอ้โหสื่อสารกันผ่านใจว่าซ่าน อ่ะมาเดี๋ยวร้องเพลงแล้วกันเคยฟังมาเคยเตือนปะเคยฟังมา
เปิด โอ้โห ถ้าหล่อถ้าหล่อเกินก็อยากอยากให้หล่อเกินนะครับแต่พอดีพี่หล่อเกินนะน้อง
โอ้โหหล่อเกินได้
อะไรนะโอ้กูรู้มึงหล่อแต่มึงหล่อน้อยกว่ากูเพื่อนพอที
เอาดีขิงกันแล้วไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวะเนี่ย
พัฒนา
พอดีใช้ใช้ใจวัดนะครับไม่ใช่ใช้ประหลอดวัดอะเออหล่อกว่าอยู่แล้ว
ใช้ใจวัด
เกี่ยวอะไรกับไอ้รอด
เกี่ยวอะไรกับวลอน มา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 
เกี่ยวอะไรกับไอ้รอด ไอ้ตัวโล โล
แมวอันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงงูลากว่าที่เคย
เอ้ยมึงมึงเปิด
มัน
auto-tune เลยครับเพื่อนมึงเอา auto-tune เลยนะ เร็วด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่ใช่แบบ
เอา เอา
มันเป็น เอา auto-tune ไหนครับโอ้แบบผมต้องการ auto-tune ตอนนี้ด่วนๆเลย
เอา auto-tune
จบแล้ว จบแล้วรอฟังมาตั้งนานจบแล้ว
สงสงสัยสงสัยจะคอแห้งอ่ะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอกินน้ำก่อนเดี๋ยวเปิด auto-tune เนี่ยเดี๋ยวเปิด auto-tune เนี่ยโอเคปะ
ขอเขาแบบ
โอ้โหพูดไป
ขอแบบพ่อๆอะครับ
โอเคปะ
โอ้โหนึกว่าจะประวานจมน้ำไปแล้ว
มันจมน้ำเว้ยเขาเรียกเกยตื้นอะไรอย่างเงี้ยไหม
ปลาวานจมน้ำ
ถ้าจมน้ำน้ำก็
<laughs> มามามากินน้ำแล้วน่าจะแบบเมื่อกี้นี้น่าจะเจ็บคอเดี๋ยวเปิด auto-tune ได้มา
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ยังไงวะ ร้องเพลงอะไรบอก แล้วแม่แล้ว
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าได้เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้
หวาน
ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจเพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจึงทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนลาปมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเคยตื่นตายฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอคือน้ำลายกับคำลายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายดันมาตายเพราะรักเธอ เป็นไงเปิด auto-tune ละ
ทำไมรู้สึกข้องใจกับชื่อมัน บอก
รู้สึกข้องใจเหรอ พอดีว่าตอนเข้าไปเล่นใหม่ๆเว้ยมันแบบไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแม่งตั้งชื่อไหนมันก็มีคนแบบชื่อซ้ำอะไรแบบเนี้ยก็เลยเอาชื่อนี้แม่งเลย
ไม่ไม่เด็กแมวขนมันติดติดคออะไร
<laughs> ขนติดคอย มามาเดี๋ยวแจกวาร์ปเลยละกันอันนี้เดี๋ยวไอ้นี่นะเดี๋ยวให้วาร์ปก็คือจริงๆไม่ได้เอาลง
ว่า
TikTok หรอกเอาลง YouTube เนี่ยแหละ
ยูทูบเบอร์เหรอ
YouTube ครับ YouTube อ่ะเนี่ยผมให้ให้วาร์ปไปแล้วพิมพ์ไปในใน
ไม่
YouTube อ่ะมันจะขึ้นอันแรกเลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ติดตามผลงานด้วย
เอาถ้ามันขึ้นอันที่สองนะครับ
ถ้ามันขึ้นอันที่
ถ้ามันขึ้นอันที่สอง
ถ้ามันขึ้นอันที่สองให้เตะหน้าเลย
เอา
หยอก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  เดี๋ยวแม่งตามเตะคนถึงบ้านจริงทำไงวะเนี่ย ก็คัดลอกไปแล้วก็ไปค้นหาใน YouTube เดี๋ยวก็เจอนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันนะเดี๋ยวไปสุ่มห้องใหม่กัน ไปแล้วนะบ๊ายบายครับทุกคนครับไปแล้วครับ
โอเคครับ ครับ
ครับ <laughs> โอเคผ่านไปหนึ่งห้องนะครับผมก็มีสาวนะครับแต่ว่าสาวเปิดไมค์ไม่ได้เมื่อกี้เขาบอกนะครับเพราะว่าแม่ง ผมแบบโคตรเสียดายเลยรอบนี้ขอเจอสาวแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เราไม่ได้จะมาร้องเพลงจีบสาวไงก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้แบบไม่ได้อะไรนะไม่ได้โฟกัสที่จะต้องมีห้องที่มีสาวอะไรประมาณนี้แต่ก็อยากมีอยู่เหมือนกันนะครับอืมเดี๋ยวไปสุ่มอีกห้องหนึ่งเลยละกันนะครับผมอีกห้องหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะร้องเพลง อ่าธรรมดาแสนวิเศษนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองไปรับฟังรับชมกันได้เลยนะครับไปไปสุ่มห้องกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อุ๊ย อย่าอย่าเพิ่งรีบเล่นนะครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังครับ ฟังไหมครับ นี่ผมว่าจะสุ่มห้องร้องเพลงเลยเนี่ยคือแบบผมมาเจอแบบ
ค่ะ
แค่ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าน่ารักอะครับ ใช่ไหมตัวจริงน่ารักปะครับ
ไม่รู้ดิมันก็แล้วแต่คนชอบอะกับไม่ชอบ
อ๋อก็คือแล้วแต่สเปคคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าเสียงแบบนี้น่าจะน่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุอายุสิบสี่ค่ะ
<laughs> โอเคโอเคครับชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ไม่แล้วเธออายุเท่าไหร่
อ๋อผมเหรอผมอายุสิบหกครับ
อ๋อ
สิบสี่ก็ห่างแค่สองปีเองครับ
อ่ะอืมก็สองปีไง
แล้วมีมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ถ้ามีแฟนคงไม่มายิงคนเดียวอย่างนี้หรอกค่ะ
อุ้ยนี่กูจะมาร้องเพลงหรือกูจะมาจีบสาววะเนี่ย <laughs> มามาเดี๋ยวผมร้องเพลง
ก็
ให้ฟังเคยเคยเคยฟังเพลงอ่าทำ
ไม่ไม่เคยไม่เคย
ยังไม่ทันพูดเลย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงธรรมดาแสนวิเศษครับเคยฟังไหมครับที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะ
อ๋อ อ่ะไอ้ยพอฟังก็ชอบอยู่ชอบเพลงนี้นะ
เราเราชอบคนเราชอบชอบคนร้องไหมครับ
คนที่ร้องเพลงอันนั้นเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เราชอบผมไหมครับ <laughs> หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโทษโทษโทษพูดเล่นพูดเล่น <coughs>
เอ้ามีกีตาร์ด้วยเหรอ
ฟังแล้วอย่าตกใจนะครับผมอาจจะร้องไม่เพราะเท่าไหร่
ไม่ตกใจ
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้น่าดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษ มากกว่าใครใดๆทั้งนั้น อ๋อ <laughs> เป็นไรครับ ผมร้องไม่เพอเหรอ
<coughs>
<laughs> ผมร้องไม่เพราะเหรอทำไมขำผมว่า
คือมัน โคตรเพราะเลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเต็มเต็มสิบไว้เท่าไหร่เดี๋ยวเต็มสิบไว้เท่าไหร่
ให้หนึ่งร้อยเลย
<laughs> ให้หนึ่งร้อย
แต่เต็มสิบไว้หนึ่งร้อยอ่ะ
<laughs> บามาเดี๋ยวผมเอาดีๆแล้วเมื่อกี้นี่ผมเจ็บคอดิเดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บนึงนะ น้ำเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยโคตรเพราะเลย
ยัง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  ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น หน้ามา ที่เธอชอบบ่นว่าไม่เท่ากัน <laughs> สำหรับฉันว่ามันดีที่สุดในใจฉันแล้ว หางคิ้วของเธอที่เขียนไม่เคยเท่ากัน รู้บ้างไหมว่ามันดีที่สุดในใจฉันแล้ว ไม่ต้องพยายามไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุด ก็แค่เธอคนเดียวเท่านั้น ดวงดาวใดเล่า จะงดงามเท่าดวงตาของเธอ ฉันว่าไม่มี แล้ว หญิงงามใดเล่า จะงดงามเท่าดวงใจของเธอ ฉันว่าไม่มี แล้ว ไม่ต้องพยายามไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่จะเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุด ก็แค่เธอคนเดียวเท่านั้น พอได้ปะ
ฮะ
พอได้ไหมครับ
พอได้นะใส่กีตาร์พอได้
แบบนี้นะดีอยู่แล้วแบบนี้นะดีอยู่แล้วแบบนี้นะดีอยู่แล้วแบบนี้นะ ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุด ก็แค่เธอคนเดียวเท่านั้น ได้ไหมครับต่างจากเมื่อกี้เยอะไหมครับเมื่อกี้นี้มันสงสัยเจ็บคอจริงๆอะดูละ
แต่เราว่าตอนแรกเพราะกว่านะ
ใช่เหรอชอบตอนแรกกว่าเหรอ <laughs> โอ้ย <coughs> อันนี้มี
ไม่ไม่แล้ว หึ
ไม่มีแฟนใช่ไหมครับเนี่ย
ทำไมอ่ะได้เห็นไหมล่ะคะ
ก็ไม่เห็นนะครับก็อาจจะมีแอบไว้อะไรแบบนี้ไงก็กลัวแบบว่า
ไม่ดีต้องเห็นดีต้องเห็นดี
ก็คือถ้าเผื่อจีบไปแล้วแบบโดนซุนอะไรแบบเนี้ยโดนต่อยอะ
ไม่ ต้องเห็นดีเธอต้องเห็นแฟนเราดีเธอไม่เห็นตัวเองเหรอ
<laughs> อุ๊ยอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไอ้เหี้ย <laughs> เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เฮ้ยพูดอะไรไม่มี
ไม่เห็นตัวเองเหรอ <laughs> เขินวะ ไม่
พี่เคยได้
เขินครับก็คือแบบไม่เคยมีผู้หญิงหยอดอะไรแบบนี้มาเลยอ่ะแบบโหชีวิตนี้ไม่ค่อยมีแบบ ก็มีแต่คุณ
จริงเหรอไม่
มีมีแต่คุณคนแรกนี่แหละครับผมที่แบบเล่นกับผมแบบเนี้ย เราชื่อเล่นชื่ออะไรล่ะ
<laughs> อ่าชื่อชื่อเราเหรอ
ใช่
ใช่ใช่เรายี่สิบสี่
ลิเม ลิเมลิเม
อย่าไปจะไปอ่านเลยเอาชื่อชื่อมี่ชื่อมี่อย่าบอกครั้งเดียวนะบอกครั้งเดียวนะบอกเลย
ชื่อมี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับ จริงๆแล้วมันก็เรียกยากนะอยากเรียกว่าที่รักมากกว่าครับ
อ่ะไงกูว่าแล้ว
<laughs> มามามา <coughs> ไหนๆก็บอกชื่อแล้วเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแล้วไม่ปั่นนะเมื่อกี้นะก็คือเชื่อแล้วนะคือเชื่อสนิทใจแล้วถ้าเธอหลอกเรานี่เราเสียใจ
แล้วที่เรา หลอกหลอกว่า
หลอกถ้าเธอหลอกเรื่องชื่อเราเนี่ยเราเสียใจนะเราแบบเราเชื่อใจเธอแล้วอะว่าแบบเธอชื่อนี้จริง
แล้วจะหลอกชื่อตัวเองทำไม
ๆโอ้โหขนาดแค่บอกชื่อคุณยังแบบโอ้ ก็จะบอกได้ <coughs> มา
อ๋อหรือมันไม่จริงก็ผมอายุสิบสี่จริงๆ
แต่ผมอายุสิบหกนะครับแต่ผมก็พาพาคุณลอยได้นะครับจริงๆแล้ว
เอาคุณคุณคุณรีบร้องเพลงเถอะ
ถึงจะไม่ใช่เดอะทอยอะครับ
โอ้ยเป็นบ่อยปะเนี่ยฉันเจอพาเธอแล้ว <laughs> ส่งชื่อ
งั้นผมมอบเพลงนี้ให้คุณละกันนะครับผมในฐานะที่คุณ ในฐานะที่ที่น่ารักเกินไป
จริงจัง อาการคุณน่ารัก
แค่คุณยิ้มมาอืม สงสัยต้องกินน้ำอีกแล้วมั้งเนี่ย
ขอเสียงเหมือนตอนแรกได้ว่าน่ารักหรอก
แค่คุณ ยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียวก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ <laughs> อย่าร้องเพลงเหมือนร้องเพลงพอตั้งใจจะร้องเพี้ยนแล้วมันตลกนะเว้ย <laughs> มันตลกแบบมันมันก้นกั้นขำไม่ได้อะ <coughs> เอาดีละ แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจ กับคำว่าลาลาย ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ครั้งรัก มีจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นวิยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็มีน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้ายืนน่ารักก็ตอบผู้ชายไม่ได้ดิ
เอาเฮ้ยโอ้โหดูดี คำพูดแม่งน่าน้อยใจอ่ะเรางอนแล้วทั้งนั้นนะ
โอเอนะ
โอเอนะ ไปตั้งไปตั้งรูปโปรเป็นรูปจริงๆเลยเร็วๆอยากเห็น
ลูกน้องแมวออกจากน่ารัก
คนน่ารักตรงไหนวะไม่ให้นิ้วชูนิ้วกลางได้อย่างชอบเลย เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนตอนนี้มันจะตีหนึ่งแล้วอะเราหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าร้านไหนจะเปิด
อือฮึ
จริง
โอหาข้าวกินตอนตีหนึ่งโหสุดจัด
ๆถ้าเราหาข้าวกินไม่ได้เราก็ว่าเราจะกินเธอแล้วล่ะครับตอนเนี้ย
ไม่ใช่แมวค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเพื่อนไปด้วยโอเคนะเพิ่มไปละ
อืม
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับ อี พี นี้เป็นไงกันบ้างล่ะครับผมก็มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่เชิงว่าจะ มาร้องเพลงเพี้ยนซะทีเดียวนะครับแต่ว่าคือตอนแรกผมกะจะสุ่มห้องแบบว่าหลายๆห้องแล้วก็ไปร้องเพลงเพี้ยนแล้วคือ เวลามันค่อนข้างจะจำกัดนะครับเพราะว่าเวลานี้คือพ่อผมใกล้จะเลิกงานนะครับก็เลยต้องแบบต้องตัดจบคลิปก่อนนะครับนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์นะครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปมาแน่นอนนะครับผมใครที่อยากให้ผมทำอะไรใน Free Fire นะครับผมเกี่ยวกับการร้องเพลงจีบสาวสุ่มห้องหรือว่าสุ่มห้องให้ผมสุ่มห้องไปทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆ